สวัสดีจ้า พบกับช่องครอบครัวจิเหลินเนาะค่ะเนาะ วันนี้มาเบิ่งน้องจิเหลินกินหญ้า อาการของน้องจิเหลินก็ดีแล้วเนาะจ้าเนาะ กินหญ้ากินคาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เขากินต้น ภาษาลาวเรียกว่าต้นคันฮุง กินดีดีเนาะค่ะเนาะ เป็นยารักษาแก้ท้องเสียนำ คุณแม่ก็ได้ตัดมาให้เขา เขาก็กินของเขาดีๆ มื้อนี้คุณแม่กลับจากเฝ้ายาย ไปเฝ้ายายเมื่อคืน ไปนอนเป็นหมู่ยาย ไปนอนเฝ้ายาย คุณแม่กลับ ตอนขากลับก็คุณแม่ก็ตัดหญ้ากับต้นไม้มาให้น้องจิเหลินกับคุณแม่แก้วตา ช่วงนี้คุณแม่ก็ โอ้ย บ่ได้ลงคลิปบ่อยดอกเด้อจ้าเด้อ เพราะว่าแม่ควานก็ยาก ยาก ยากไปเฝ้ายายอยู่บุรีรัมย์ แล่นไปแล่นมาเนาะค่ะเนาะ จั่งใดกะพ่อแม่เอฟซีกะให้อภัยแม่ควานนำแน่ เพราะว่าแม่ควานช่วงนี้ยากลำบาก อันใดจะเบิ่งช้าง อันใดจะเบิ่งยาย ยายลาวบ่สบาย เป็นมะเร็งระยะสุดท้าย บ่ได้ลงคลิปบ่อยดอก ช่วงนี้ยากหลาย บ่มีเวลา แดดฮ้อนฮ้อนมื้อนี้ ดีที่น้องจิเหลินมีสแลม พอกันแดดอยู่ พอบังแดดกันแดดได้ บ่ฮ้อนปานใด แม่แก้วตาหั้นติพุ้น แดดเอ้ย ฮ่มเพิ่งมาฮอด เมื่อกี้ก็อยู่กลางแดด แดดกำลังจะไปถึงพอดี มื้อนี้น้องจิเหลินบ่แล่นวนเด้อ มื้อนี้เด้อ ยืนกินต้นคันฮุงดีๆ พู้น แม่แก้วตาฮ้อนไปอาบน้ำแล้วพู้น ฮ้อนหลาย รู้สึกฮ้อนก็ไปอาบน้ำ ทรงคือฝนสิตก จิเหลินน้อยก็หายดีเป็นปกติแล้วเนาะค่ะเนาะ พ่อแม่เอฟซีบ่ต้องเป็นห่วงเด้อจ้าเด้อ น้องจิเหลินหายแล้ว กินหญ้าแล้ว โอ้ย คุณแม่ตกใจว่าซั่น ย้านช้างน้อยนำเนาะค่ะเนาะ ดูแลยาก ยามเขาบ่สบายก็คือลูก คือคนคือช้างนั่นแหละ บ่สบายก็ โอ้ย เป็นห่วงเขา สงสาร กินบ่ได้นอนบ่หลับ ห่วงส่ำลูก ส่ำเลี้ยงลูกน้อยคือกันแหละค่ะ ฮักเขาคือคนในครอบครัวเฮาคนหนึ่ง เขากินได้เฮาก็ดีใจ ยามเขาบ่สบายก็ โอ้ย เป็นทุกข์ บ่ว่าแต่คุณแม่แก้วตา บ่ว่าแต่คุณยายแฟนตา <coughs> คุณยายแฟนตาก็เพิ่งออกจากโรงพยาบาลลำปางได้ 2-3 มื้อแล้วค่ะ กลับมาตอนวันที่ 13 ตอนยามแลง ตอนค่ำ กลับมาอยู่วัด อยู่วัดนำครูบาบุญล้อมเนาะจ้าเนาะ ครูบาลาวก็ดีดี ออกค่ารถค่าเรือให้ โอ้ย บ่ซั้นคุณแม่ควานนี่ตาย สิเอาเงินไสน้อรักษาช้าง คนก็ป่วย ช้างก็ป่วย ทรมานหลาย ขอบคุณ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่เอฟซีทุกท่านที่เป็นห่วง ที่เป็นกำลังแรงใจให้แม่ควาน แม่ควานบ่รู้จักสิหันหน้าไปปรึกษาไผ นอกจากแม่เอฟซีเด้อจ้าเด้อ พ่อแม่เอฟซีคอยเป็นห่วงเป็นใย ขอบคุณหลายๆ จิเหลินน้อยกินหญ้าเป็นปกติแล้ว เห็นเขากินได้แบบนี้ ดีใจ โล่งอกลงมา พอปานยกภูเขาออกจากอกเลย อยู่บ้านถ้าว่าพ่อแม่ควาญอยู่นำ เขาจะอยู่ประมาณนี้แหละ อยู่ดีดี บ่ดิ้นบ่ดันดอก เดี๋ยวนี้ ซุมื้อนี้บ่แล่นนำ กินหญ้า ยืนกินหญ้า ดีโพด ถ้าไปผูกถิ่นอื่นนี่ หวาย แล่นวน พ่อแม่เอฟซีเห็นบ่ที่ว่าไปขายอาหารออนไลน์นั่น บ่แม่นถิ่นเขา เขาจะประมาณนั้นแหละ ถ้าถิ่นเขา เขาจะอยู่แบบนี้แหละ ก็แปลว่าเขาเคยชินอยู่ ทรงแดดฮ้อนแบบนี้ ทรงคือฝนสิตกเนาะค่ะเนาะ โอ้ย ตกกะตกซื่อๆ เด้อจ้าเด้อ อย่ามีลมมีฝน โอ้ย อย่ามีลมมีฟ้าเด้อจ้าเด้อ เทวดาจ๋า ลูกหลานย้านย้าน สุดท้ายนี้บ่มีหยังหลายเนาะค่ะเนาะ ฝากช่องครอบครัวจิเหลินนำแน่ ฝากอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อแม่เอฟซีทุกๆ ท่านเนาะค่ะเนาะ ฮักน้อยๆ แต่ขอให้นานๆ เด้อค่ะเด้อ ซอยผลักดันช่องน้องนำแน่ สงสารน้องจิเหลินแน่เด้อจ้าเด้อ มีคนติดตามน้อยๆ ค่ะ ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องครอบครัวจิเหลินนำแน่ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สุดท้ายนี้ขอให้พ่อแม่เอฟซีทุกๆ ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดให้ได้ดังใจ ให้อยู่ดีมีแฮงเนาะค่ะเนาะ ปราศจากโรคร้ายเด้อ อย่าเป็นไข้ อย่าเจ็บ อย่าป่วย ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะ